สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำยานะครับ สลายคราบสนิมนะครับนี่ครับก็เห็นเป็นคราบสนิมแบบนี้นะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำส้มสายชูนะครับ เกลือป่น แล้วก็น้ำยาล้างจานนะครับสามอย่างนะครับ แล้วก็จะเอามา มิกนะครับ หรือเอามาผสมกันนะครับ อย่างละเท่าๆกันนะครับ ครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ เราจะผสมแค่ไว้ใช้นะครับ ใช้เฉพาะ นี่ครับเมื่อได้มาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการอ่ะ กวนนะครับ หรือว่าผสมให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ผสมนะครับ จนเกลือละลายนะครับ แล้วก็ ส่วนผสมนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอามานะครับ ขัดนะครับ ก็ชุบไว้ก่อนนะครับ ค่อยขัดไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เห็นว่าตอนนี้สนิมนะครับ เริ่มหลุดแล้วนะครับ หลังจากที่เราใช้แปรงสีฟันขัดนะครับ ครับ เริ่มหลุดนะครับ ไอ้ที่บางๆครับ ไอ้ตรงนั้นหนาครับ แล้วก็ทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตรงบางครับ หลุดไปแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราใช้แปรงนะครับขัดไปนะครับ ตอนนี้สนิมนะครับก็หลุดออกไป เกือบหมดแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ไฟสว่างกันนะครับ นี่ครับสนิมนะครับที่เกาะอยู่กับ กรรไกรเรานะครับตอนนี้เราใช้น้ำยานะครับ หลุดออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับก็ง่ายๆนะครับวิธีการสลายคราบสนิมนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยานะครับเราสามารถ นำมาประยุกต์นะครับแล้วก็ ผสมใช้เองได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ